ครับ สวัสดีครับ หมอธัญวัจน์นะครับ หมอผ่าตัดไทรอยด์และพาราไทรอยด์นะครับ วันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ปัจจัยเสี่ยงสำหรับคนไข้ที่เป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเคยมีประวัติว่าเคยไปฉายแสงที่คอตอนเด็กมาก่อนนะครับ ได้รับกัมมันตภาพรังสีแถวบริเวณศีรษะหรือคออย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ ปัจจัยเสี่ยงต่อมาเนี่ยก็คือมีประวัติครอบครัวเราเป็นโรคไทรอยด์หรือว่ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับ เช่นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเป็นมะเร็งไทรอยด์อย่างเงี้ยก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงสำหรับการที่เราเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับ ต่อมาอันที่สามก็คือเราอาจจะสูบบุหรี่เยอะ ก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งอื่นๆรวมถึงมะเร็งไทรอยด์ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องปัจจัยเสี่ยงของอายุนะครับ ถ้ายิ่งคนไข้อายุมากเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ตัวเซลล์ไทรอยด์มันเกิดความเสื่อมไป แล้วก็มีเกิดการกลายพันธุ์ไปนะครับ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงเช่นเรามียีนกลายพันธุ์ของมะเร็งไทรอยด์นะครับ หรือเรียกว่ายีน บี ราฟ นะครับ ถ้าเรามีพวกยีน บี ราฟ หรือว่ายีน แรส อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราไปตรวจยีนแล้วเจออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งไทรอยด์เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงคนที่เป็นโรคหมอใช้คำว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองแบบเรื้อรังนะครับ มีการอักเสบของต่อมไทรอยด์เป็นระยะเวลานานมากๆ มันจะทำให้เซลล์ปกติเนี่ยเกิดการถูกทำลายอย่างบ่อยครั้งนะครับ จนกลายเป็นเซลล์มะเร็งไทรอยด์ขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยเลยนะฮะ เป็นจากอายุของเราเอง เป็นจากตอนเด็กเราเคยได้รับไปฉายแสง เป็นจากครอบครัวของเรานะครับ เป็นจากยีนที่ผิดปกติของเราเองทำให้เกิดการกลายพันธุ์ หรือว่าเป็นจากตัวเราสูบบุหรี่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งไทรอยด์ไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้มะเร็งกลับมา เช่น พักผ่อนน้อยนะครับ ดูแลตัวเองไม่ดี กินอาหารไม่ดี กินอาหารที่ไหม้แล้วมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง กินพวกอาหารแปรรูป เช่น พวกไส้กรอก พวกแหนม พวกอะไรเยอะๆ ใช้หมอใช้คำว่ากินนิดเดียวคงไม่เป็นไร แต่ถ้ากินเยอะๆอย่างเงี้ย ก็มีความเสี่ยงต่อการเพิ่มอัตราการที่เกิดการมะเร็งกลับเป็นซ้ำขึ้นมาได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับมะเร็งไทรอยด์ การผ่าตัดไทรอยด์ หรือว่าโรคไทรอยด์ต่างๆนะครับ สามารถส่งคำถามหมอมาที่ inbox เพจผ่าตัดไทรอยด์หรือไทรอยด์แมนคลินิกก็ได้นะครับ หรือจะมาหาหมอก็ได้นะครับ หมอยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ